สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนมิถุนายน 2566 กันนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีเมษนะคะ ในเดือนนี้นะคะก็จะมีดาวย้ายโดยที่ดาวพุธเขาย้าย2ครั้งย้ายเข้าสู่ราศีพฤษในวันที่2มิถุนายน 11:50 น.โคจรแบบเสิร์ชนะคะแล้วก็ย้ายอีกครั้งเข้าสู่ราศีเมถุนในวันที่18มิถุนายนเวลา 23:59 น.แล้วดาวอาทิตย์ย้ายวันที่15มิถุนายนเข้าสู่ราศีเมถุนเช่นกันในวันที่15มิถุนายนเวลา 22:50 น.ดาวอังคารกับดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์นะคะไปแบบแพ็คคู่เลย ในวันที่30มิถุนายน ดาวอังคารนั้นย้ายเวลา 12:02 น.ส่วนดาวศุกร์ย้ายเวลา 17:30 น.นั่นเอง คนลัคนาราศีเมษเนี่ยนะคะตัวตนของเขาคือดาวอังคาร อังคารเนี่ยนะคะเข้าสู่ราศี กรกฎในเรือนพันธุของเขาเนี่ยนะคะได้ตำแหน่งเป็นนิจเนี่ยนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นตำแหน่งอ่อนแอ เป็นตำแหน่งที่เสื่อมหน่อยนะคะพลังชีวิตเขาก็อาจจะดูด้อยๆดู drop ๆไปบ้างทำอะไรอาจจะมีการติดขัดบ้างไม่ราบรื่นบ้างนะคะแต่ไม่ต้องกังวลนะคะ อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะก็มีโอกาสที่จะแก้ไขปัญหาอะไรได้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีทั้งนี้เพราะว่าอยู่ร่วมกับดาวศุกร์นะคะดาวศุกร์เป็นดาวคู่มิตร เป็นดาว ที่เกื้อกูลกันเป็นคู่เกื้อกูลกัน เพราะฉะนั้น เนี่ยนะคะในเมื่อตัวตนของเขาเจอดาวคู่มิตร การทำอะไรการติดขัดอะไรมีแนวโน้มสู่ทิศทางที่ดีค่ะไม่ต้องเป็นห่วงในเรื่องตรงจุดนี้นะคะ และทีนี้เรามาวิเคราะห์เรื่องการงานกัน การงานมีแนวโน้มในทิศทางใด การงานเนี่ยนะคะดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวเสาร์ โคจรเข้าสู่เรือนลาภะในราศีกุมเป็นเรือนคู่มิตรนะคะเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วการงานของคนลัคนาราศีเมษเนี่ยค่อนข้างดี ทำอะไรเนี่ยมีโอกาสดีเลยเนี่ยนะคะในช่วง2ปีครึ่งเนี่ยมีโอกาสที่จะมี งานเข้ามาหลากหลาย มีโอกาสที่จะแตก สายงานออกไปเยอะเนี่ยนะคะหรือว่าทำงานใหม่ๆเข้ามาได้ดีด้วยนะคะทั้งนี้ในเดือนนี้เนี่ยนะคะก็จะเห็นว่ามีความเด่นชัดในเรื่องการทำงานใหม่ๆได้ด้วยเช่นกัน นะคะแล้วก็งานค่อนข้างที่จะ ออกสู่สังคมออกสู่วงกว้างเป็นที่รู้จักมีชื่อเสียงได้ดีได้ด้วยนะคะสำหรับคนลัคนาราศีเมษถ้าทำอะไรงานในช่วงนี้นะคะก็มีโอกาสประสบความสำเร็จได้ดี นะคะทีนี้เรื่องการเงินล่ะเป็นอย่างไร การเงินเนี่ยเจ้าชะตาเนี่ยนะคะก็อาจจะมีปัญหาบ้าง อาจจะมีความติดขัดบ้างแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะ ปัญหาเหล่านี้เนี่ยนะคะมันจะได้รับการแก้ไข แล้วรายรับของคุณก็ยังจะดีอยู่นะคะก็จะมีคนคอยเกื้อหนุนมีคนคอยช่วยเหลืออยู่ก็เพราะว่าดาวเจ้าเรือนกระดุมพระเนี่ยเข้าไปสู่ในเรือนพันธุซึ่งเป็นเรือนแห่งความมั่นคงนะคะแล้วอยู่กับดาวคู่มิตรคือดาวอังคารเพราะฉะนั้นปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยนะคะมันก็จะ เหมือนคลี่คลายได้การเงินก็จะมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จได้ แต่ถามว่า จะมีปัญหาด้านอื่นไหมก็คือมันก็จะมีการใช้จ่ายเงินเยอะอยู่นั่นเองทั้งนี้เพราะดาวมฤตยู เบียนอยู่ในเรือนกระดุมพระนั่นเองนะคะก็เลยกล่าวไว้ว่าปัญหาต่างๆที่เกี่ยวกับการเงินเนี่ยนะคะเพราะว่าคุณได้ใช้จ่ายเงินมีช่องทางที่จะต้องเงินรั่วไหลเนี่ยเยอะเนี่ยนะคะแต่คุณก็จะมีเงิน กลับเข้ามาได้อยู่แล้วก็จะมีคนคอยช่วยเหลือ ชี้แนะแนวทางเกี่ยวกับเรื่องรายได้เรื่องการเงินของคุณได้ด้วยนะคะในจังหวะนี้แล้วก็มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จ ได้ดีในสิ่งที่ตั้งใจไว้ด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีอยู่นะคะสำหรับคนลัคนาราศีเมษทีนี้ เรื่องความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไร ความรักความสัมพันธ์ของคนลัคนาราศีเมษเนี่ยนะคะ ค่อนข้างที่จะ มีโอกาสที่จะมีการพัฒนา มีโอกาสที่จะมีความก้าวหน้า มากขึ้นนะคะหรือบางคนเนี่ยจะลงเอย แต่งงานมีครอบครัวสร้างรากฐานให้กับชีวิตได้เลยเนี่ยนะคะ หรือ พบรักก็ได้สำหรับคนที่ยังไม่ได้มีแฟนเนี่ยก็มีโอกาสที่จะพบรักพบคู่ ได้ด้วยเช่นกัน เป็นโอกาสที่ดีเลยคนที่มีคู่อยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้วมีความรักอยู่แล้วเป็นสามีภรรยากันอยู่แล้วก็จะมีโอกาสที่จะมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น มีโอกาสที่จะมี ความเกื้อหนุน ความ support ซึ่งกันและกันได้ด้วยเพราะฉะนั้นก็เป็นจังหวะที่ดีเลยสำหรับคนลัคนาราศีเมษในแง่ทั้งความรัก ในแง่ด้านการงาน ในแง่ด้านการเงินแต่การเงินเนี่ยนะคะก็อาจจะมีการใช้จ่ายมากหน่อย อยู่นะคะแต่ว่าเดือนนี้เนี่ย คุณจะมีแรง support มีคนคอยช่วยเหลือ คุณได้อยู่นะคะหรือว่ารอคอยอะไรเกี่ยวกับเรื่องการเงินก็มีโอกาสที่จะสำเร็จได้ดีอยู่นั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็น แนวทางนะคะเป็นแนวทางการใช้ชีวิตในเดือนมิถุนายน 2566 กันสำหรับคนลัคนาราศีเมษก็หวังว่าเป็นประโยชน์ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยนะคะก็ยึดมั่นตั้งมั่นในความดีทำอะไรในสิ่งที่ถูกต้องอย่าทำแต่สิ่งที่ถูกใจเนี่ยนะคะก็ไม่มีปัญหา นะคะให้ยึดหลักความถูกต้อง ยึดหลักตามศีลธรรมจรรยานะคะแล้วก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะสำหรับวันนี้ก็จบคำทำนายแล้วนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ